สายตาพี่เขาคงภูมิใจในตัวน้องมากๆบอย ภัทรไปเชียร์น้องวันใหม่แบบติดขอบเวทีงานนี้บอกเลยมีคนซ้อมเสียน้ำตา เป็นโมเมนต์อบอุ่นหัวใจต้องยกให้ครอบครัวนี้กับบ้านฉัตรบริรักษ์จริงๆจ้าเรียกได้ว่าเป็นพี่น้องที่รักกันเหนียวแน่นเพราะช็อตที่พี่ใหญ่และพี่รองสลัดลุคพี่ชายมาเป็นแฟนคลับเบอร์หนึ่งของน้องวันใหม่แบบเต็มตัวเพราะน้องสาวเขาออกมาโชว์ความสามารถฉายแววออร่าจับไมค์ร้องเพลงในงานคอนเสิร์ตที่โรงเรียน โดยมีพี่ๆมาเชียร์ถึงขอบเวทีพร้อมกับป้ายไฟและตะโกนสุดเสียง support กันแบบสุดๆยิ่งได้เห็นแคปชั่นของบอยยนข้อความถึงคุณแม่งามทิพย์ด้วยความคิดถึงพร้อมเล่าโมเมนต์ประทับใจที่น้องวันใหม่ได้ขึ้นเวทีร้องเพลงโชว์ที่โรงเรียนคืนนี้มีอะไรให้นอนดูอีกแล้ว ส่วนไอ้ลูกชายคนที่สองแม่เข้าฝันไปด่ามันเองแล้วกันนะงานนี้ไม่ใช่แค่บอยที่ปลื้มใจหน่องธนาก็ไม่น้อยหน้ายืนถือป้ายไฟเชียร์น้องสาวสุดแรงแต่บอกเลยว่างานนี้มีคนเสียน้ำตาแล้วหนึ่ง สายตาพี่เขาบ่งบอกว่าคงภูมิใจในตัวน้องมากๆทั้งตื่นเต้นและตื้นตันในเวลาเดียวกันสายตาคู่นั้นบอกได้หมดทุกความรู้สึกไม่ต้องพูดเยอะก็รู้ว่าเขารักและเอ็นดูน้องสาวมากแค่ไหน มันคงเป็นความรู้สึกของคนที่เห็นน้องเติบโตอีกก้าวเพราะเป็นอีกวันสำคัญของน้องสาวคนเล็กพี่ชายก็คือ supporter อันดับหนึ่งที่พร้อมอยู่ข้างเวทีเสมอถ้าแม่งามทิพย์มาดูด้วยคงจะน่ารักเกินต้านไม่น้อยจะมีพี่ชายสักกี่คนที่ทำเพื่อน้องสาวมากขนาดนี้ที่ทุ่มเททำหน้าที่คุณแม่ได้อย่างดีเยี่ยม